สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้วนะครับครัวลุงบอลมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงบอลจะมาพาเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะครับ รับรองสูตรนี้ง่ายไวอร่อยอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นสูตรที่ทำขายได้นะครับ เพื่อนๆสามารถ นำไปสร้างรายได้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงบอลจะบอกว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องมีเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆเลือกยี่ห้อที่มันนิ่มๆหน่อยนะครับ เราก็ฉีกเป็นเส้นฉีกให้มันเล็กลงอย่างเงี้ยครับ ฉีกให้มันเล็กหน่อยนะครับ มันจะมาเป็นแผ่นๆใหญ่ ๆ นะครับ เราก็ฉีกให้เป็นเส้นพอดีคำนะครับ เราก็ใส่ภาชนะเลยแล้วกัน อันนี้คือสูตรพิเศษของลุงบอลที่ลุงบอลทำขายนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยนะครับ เส้นใหญ่แล้วก็จะมีไข่ไก่นะครับแล้วกะเส้นใหญ่ประมาณ 1 จานนะครับลุงบอลจะใช้ไข่ไก่ 2 ฟองนะครับ แล้วก็ หมูหมักนะครับ นี่คือหมูหมัก แล้วก็กระเทียม สับสับโขกๆแล้วแต่เลยครับ ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็จะมี คะน้านะครับ เราจะใช้ผักคะน้านะครับลุงบอลจะใช้ผักคะน้าเป็นหลัก ถ้าเพื่อนๆอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ การทำผัดซีอิ๊วเนี่ยเราจะต้องปรุงเลยครับปรุงก่อนเลย มันจะทำให้อร่อยและนัวมากครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เราเอาเส้นใหญ่ของเราเนี่ยใส่กะละมังนะครับ ใส่ภาชนะนะครับ หลังจากนั้นเราปรุงรสเลยครับเพื่อนๆ ปรุงรสนะครับ อย่างแรกที่ลุงบอลจะใส่นะครับ ดูดีๆนะครับ รสดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผงปรุงรสนั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับผม ผงชูรสเสร็จแล้ว เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ต่อเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำมันหอยเสร็จแล้วเคล็ดลับพิเศษของลุงบอลก็จะเป็นซอสพริกครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ กะเอานะครับ กะเอาเลยใครชอบรสไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ น้ำปลาครับ ทำตามลุงบอลเลยนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำนะครับ ซีอิ๊วดำ ต้องมีซีอิ๊วดำนะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปผัดกันสิ่งที่ต้องเตรียมไว้อีกอย่างหนึ่งตอนสุดท้ายนี่ก็คือพริกไทยนะครับพริกไทยป่นนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวไปผัดกันครับผม อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆติดเตาตั้งกระทะครับผม น้ำมันร้อนแล้ว ใส่หมูหมักที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ ใส่หมูลงไปแล้วเราผัดเลยครับ เราจะเห็นว่าหมูของเราเนี่ยใกล้สุกนะครับ เราจึงใส่กระเทียมที่เราสับไว้นะครับ ถ้าเราใส่กระเทียมก่อนกระเทียมจะไหม้นะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าหมูหมักจะผัดยากกว่าหมูที่เราไม่ได้หมักนะครับ ผัดอย่างนี้เลยครับ ทำตามลุงบอลเลยนะ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำ พอกระเทียมเราเหลืองนะครับ เพื่อนๆแล้วก็หอมแล้วนะครับ หมูของเราก็สุกแล้วนะครับ เราใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้เลยครับ เพื่อนๆ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็ยีไข่ให้แตกตัวนะครับ ผัดซีอิ๊วนี่จะต้องมีสีของไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะครับ เราจะไม่ตีไข่ก่อน หลังจากนั้น ใส่เส้นที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วลงไปเลย ผัดเลยครับเพื่อนๆ ถ้าสียังไม่เข้มนะครับ เราสามารถเติมซีอิ๊วดำได้นะครับ ผัดซีอิ๊วต้องมีสีของซีอิ๊วหน่อย ถ้าแห้งไปเราเติมน้ำมันนะครับ นิดหน่อย ทำตามลุงบอลแบบนี้แทบไม่ต้องชิมรสเลยครับเพื่อนๆ ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ ใส่คะน้าครับผม สูตรนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินคะน้ากรอบๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกรอบๆก็นำคะน้าไปลวกก่อนก็ได้นะครับ แต่ผักจะสุกเร็วนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่สุกนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนัวๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราชิมรสครับ กินเองครับใช้นิ้วเหมือนเดิม อร่อยมากครับเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงให้ครบอย่างที่ลุงบอลใส่นะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดซีอิ๊วของลุงบอลนะครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เดี๋ยวไปกินกันเลย มาแล้วครับผัดซีอิ๊วของลุงบอลนะครับ จัดจานกันเลยครับเพื่อนๆ นี่เลย น่ากินไหมครับ เป็นไงบ้างครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็โรยพริกไทยลงไป หอมๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดซีอิ๊วนะครับ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครัวลุงบอลนะครับ ลุงบอล Channel นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เหมือนเดิมนะครับลุงบอล Channel นะครับ แล้วก็ลุงบอลก็จะมาทำอาหารไทยง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆชมคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ไปกินผัดซีอิ๊วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะครับ สวัสดีครับ